สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเป็นเหรียญรุ่นฉลอง 90 ปีมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวนะครับจะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับผมราคามูลค่าตลาดนะครับที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยราคาอยู่หลักหมื่นกลางนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตนะครับด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณาทางร้านนะครับก็ยินดีให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตกันครับจุดสังเกตด้านหน้านะครับจุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูนะครับผมจะดูนะครับบริเวณทอทหารตรงนี้นะครับอาจจะมีเส้นแตกนะครับเป็นเข็มนะครับยื่นออกมาบนพื้นเหรียญนะครับผมอาจจะปลายตัวทอทหารนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ลักษณะนะครับเห็นไหมครับบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับเป็นขีดนะครับยื่นออกมานะครับแล้วปลายเนี่ยจะแหลมลักษณะแบบนี้นะ บริเวณตรงนี้นะครับจุดแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณสังกติตรงนี้นะครับจะมีขีดเด่นๆขึ้นมานะครับ3ขีดนะครับเล็กๆนะแล้วก็จะมีรอยเนินๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับนี่ เนี่ยครับอาจจะมีขีดนะครับเด่นๆเนี่ยขึ้นมานะครับ3ขีดนะครับตรงนี้นะแล้วก็จะมีรอยเนินๆนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับอีก1จุดนะครับผมแล้วตรงเนี้ยที่ผมบอกนะครับมีขีด3ขีดเด่นๆนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณเลข0ตรงนี้นะครับจะมีเส้นขีดโค้งๆนะครับอยู่ด้านในเลข0นะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ลักษณะนะครับเนี่ยจะมีเส้นขีดนะครับ คมๆนูนๆขึ้นมานะครับอยู่ในเลข0นะครับลักษณะเนี่ยจะโค้งลักษณะแบบนี้นะ บริเวณตรงนี้นะครับอีก1จุดนะครับผมนี่โค้งแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปครับผมจะดูนะครับบริเวณพื้นเหรียญตรงนี้นะครับจะมีขีดนะครับลอยๆขึ้นมาคมๆเลยนะแล้วบริเวณตรงฐานท่านนะครับก็จะมีเข็มนะครับยื่นออกมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ ลักษณะนะครับที่ผมบอกนะครับตรงพื้นเหรียญเนี่ยบริเวณตรงนี้นะอาจจะคมนะครับแล้วมีขีดขึ้นมานะครับลอยๆขึ้นมาตรงนี้นะแล้วบริเวณฐานท่านนะครับตรงนี้นะครับ อาจจะมีเส้นแตกนะครับเป็นเข็มนะครับยื่นออกมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณรอเรือนะครับจะมีเส้นแตกนะครับลากยาวมานะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ เนี่ยครับบริเวณรอเรือตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตกนะครับลากยาวมานะครับ ตรงตัวหนังสือบริเวณตรงนี้นะ ในความเข้าใจของผมนะครับลักษณะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปไล่นะครับ บริเวณนะครับ หูเจาะด้านหน้ากัน หูเจาะด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ พื้นผิวเหรียญนะครับ พื้นนะครับก็จะเป็นลักษณะนะครับ ผิวเนี่ยนะครับเขาจะรอยเหนอะๆหน่อยนะครับ นี่ แต่เป็นรอยเหนอะๆแบบไม่เยอะมากนะครับ นะครับผมลักษณะพื้นผิวนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่อันนี้ก็คือพื้นนะครับ มุมฝั่งซ้ายนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็คือบริเวณตรงฐานท่านนะครับ ตัวอักขระนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่ ตัวหนังสือนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ การจัดแสงนะครับผมอาจจะไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยนะครับผม ลักษณะนะครับมีแบบนี้นะครับ ผมรับเช่านะครับผมทิ้งลิงก์ไลน์นะครับ เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ อันนี้ก็คือพื้นนะครับ มุมฝั่งขวาด้านบนนะ นี่เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับ บริเวณนะครับใบหน้าท่านนะครับใบหน้าท่านนะครับ ก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับ ลักษณะใบหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับ บริเวณลำตัวท่านนะครับ บริเวณลำตัวท่านนะครับร่องนะครับร่องน้ำพวกนี้นะครับ ก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับ ร่องน้ำพวกนี้นะ ลักษณะนะครับของโค้ดนะครับ ก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับ การต่อโค้ดก็จะเป็นตัวลักษณะแบบนี้นะครับ นี่อันนี้ก็คือพื้นนะครับบริเวณตรงตัวองค์พระนะครับผม ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปไล่นะครับบริเวณนะครับด้านหลังกัน จุดสังเกตด้านหลังนะครับ ที่ผมดูนะครับ ผมจะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตกนะครับ เฉียงๆนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะเราผมโฟกัสให้ดูนี่ เนี่ยครับจะมีเส้นแตกนะครับบางๆนะครับเฉียงขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ จุดแรกนะครับผม บริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ จุดสังเกตถัดไปครับ ผมจะดูนะครับอักขระนะครับ ตรงมุมฝั่งขวาล่างนะครับ จะมีเส้นแตกนะครับหนาๆหนึ่งเส้นนะครับ แล้วเส้นบางๆนะครับ ยาวๆหน่อยอีกหนึ่งเส้นนะครับเราผมโฟกัสให้ดูนี่ นี่ครับลักษณะนะครับจะเป็นแบบนี้นะ เส้นหนาๆหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็เส้นบางๆนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งเส้นนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับ จุดสังเกตถัดไป จะมีเส้นแตกเฉียงๆนะครับ บางๆนะครับ ยื่นออกมาลักษณะแบบนี้นะแล้วตรงมุมล่างนะครับ ก็จะมีเส้นบางๆเลยนะครับ ถ้าเหรียญสวยๆเนี่ยมักจะเห็นนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดูนี่ ลักษณะนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีเส้นแตกบางๆนะครับตรงนี้นะ บริเวณตรงนี้นะครับนี่ผมเอียงให้ดูนะ บางๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตถัดไป ผมจะดูนะครับอักขระตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตกนะครับ เป็นขีดนะครับ ยื่นออกมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ บริเวณตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตกนะครับ เป็นขีดนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ ในยันนะครับผมด้านบนเนี่ยเขาจะเชื่อมติดกันใช่ไหมครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นขีดเล็กๆนะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับ บริเวณนะครับ หูเจาะกัน หูเจาะนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ เดี๋ยวเราไปไล่นะครับ พื้นผิวเหรียญนะครับ พื้นนะครับในความเข้าใจของผมนะครับ พื้นด้านนอกเนี่ยนะครับเขาจะเป็นขอบลวดหนาๆนะครับ ด้านในเนี่ยพื้นเนี่ยเขาจะยุบลงไปลักษณะแบบนี้นะ นี่พื้นนะครับ อันนี้ก็คือพื้นนะครับ ตรงกลางมุมฝั่งซ้ายนะ อักขระยันนะครับ จดจำให้แม่นนะครับ ผิวพรรณนะครับในการซูมนะครับผมเหรียญนี้นะครับเป็นผิวไฟนะครับ ซึ่งจัดโฟกัสได้ยากมากนะครับต้องขออภัยนะครับ ถ้าแสงเพี้ยนยังไงนะครับ อันนี้ก็คือพื้นนะครับ มุมฝั่งขวานะ มีแบบที่ผมบอกนะครับ ผมยินดีนะครับ บริการรับเช่าพระนอกสถานที่นะ ผมทิ้งลิงก์ไลน์นะครับ เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับ มุมฝั่งขวาด้านบนนะเดี๋ยวผมมาไล่นะครับ บริเวณนะครับ ตรงกลางนะครับอักขระก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับผมนี่ ตรงกลางนะครับ ลักษณะนะครับอักขระนะครับ ก็จะเป็นเส้นลวดนะครับหนาๆนะครับแต่คมและนูนขึ้นมานะ บริเวณอักขระนะครับผม แล้วผมเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงบริเวณด้านล่างสุดนะครับ บริเวณวัดช่องแคนะครับ มุมล่างสุดนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปไล่นะครับ บริเวณนะครับ ด้านข้างกัน บริเวณหูนะครับ มุมด้านบนนะครับ ก็จะเป็นตัวตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับ นี่ อันนี้ก็คือมุมเฉียงนะครับ ด้านบนนะ ลักษณะนะครับ นี่จะเป็นตัวตัดลักษณะแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือตรงกลางนะครับ ตรงกลางมุมฝั่งซ้ายนะครับ นี่เดี๋ยวผมเลื่อนไปช้าๆนะครับทวนเข็มนาฬิกานะครับผมอันนี้ก็คือมุมเฉียงล่างนะครับ มุมเฉียงล่างนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับ ตรงมุมล่างนะครับ มุมล่างสุดนะครับ มุมฝั่งซ้ายก่อนนะ ลักษณะการตัดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะการตัดแบบนี้นะครับผม จดจำรอยตัดลักษณะการตัดให้แม่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับ มุมฝั่งขวาบริเวณหูครับ ตัวตัดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนนะครับเลื่อนลงมานะครับ มุมเฉียงบนนะครับ ฝั่งขวา ลักษณะนะครับตัวตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับ ลักษณะการตัดแบบนี้อันนี้ก็คือตรงกลางนะครับ ตรงกลางนะครับ มุมฝั่งขวานะ นี่ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ตรงมุมล่างนะครับ มุมเฉียงล่างนะครับ ฝั่งขวา ลักษณะการตัดแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับ ตรงกลางนะครับ นี่ตรงกลางนะครับ มุมฝั่งขวานะครับผมมุมล่างสุดนะครับการรีวิวของผมนะครับ เป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง ถ้าทุกท่านชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับ จะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับ ถ้ามีโอกาสทางร้านนะครับ ก็ยินดีนะครับ ให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่อง ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับ ส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ หรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะโทรมานะครับ ผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเอง ถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องนะครับ เราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ